พี่น้องคะแหลกวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่ง ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา มีการประชุมนะคะ เพื่อที่จะตระเตรียมกับกิจกรรมในโครงการถวายผ้ากฐิน และก็ผ้าป่า เพื่อจะนำไปพัฒนาวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสร็จแล้วในวันนั้นก็ยินดีได้รับมอบจากท่าน ผอ. ให้ไปประชุมด้วยค่ะ ก็เลยได้รับรู้ข้อมูลแล้วก็ได้ไปเห็นความยิ่งใหญ่มากในการจัดหรือว่าดับในเรื่องของงานนี้นะคะ ซึ่งปีนี้นี่มาใช้ที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ทีนี้ต้องบอกว่าลางทีเนี่ย เวลามีกิจกรรมแลเหมือนว่าใหญ่ แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็อาจจะได้รู้หรือไม่ได้รู้ หรืออีได้ร่วมไม่ได้ร่วม หรืออีฝากบุญหรืออะไรไปเนี่ยนะคะ ก็เลยว่าเรามาเป็นคณะในการประชาสัมพันธ์ร่วมกันอยู่แล้ว ก็เลยวันนี้ได้แหลงและก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์โอภาส อิสโมนะคะ อาจารย์อยู่ในคณะทำงานที่ร่วมด้วยช่วยกันกับงานนี้ด้วยนะคะ อาจารย์อยู่ในสายกับยินดีแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ คุณยินดี
ค่ะ อาจารย์ แต่ว่าแหลกวันที่ 22 ตุลาคม เรายังไม่ได้มีข่าวของการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงทีนะคะ ในวันนั้นยินดีกำลังนึกว่า เอ๊ะ แล้วกิจกรรมที่จะดับในส่วนของการแห่หรือขบวนอะไรต่างๆ ไม่แน่ว่ามันจะเหมือนเดิม หรือว่ามันจะมีความปรับให้มันไป อาจจะไม่เหมือนกับอันแรกที่ตั้งกันเอาไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้เล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ในส่วนของอาจารย์โอภาสเนี่ย อาจารย์ได้ดับเรื่องอะไรเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกับโครงการถวายผ้ากฐินในครั้งนี้คะอาจารย์คะ
จริงๆ แล้วคุณยินดี ในครั้งนี้ทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เราได้รับมอบหมายมาไว้จัดเรื่องของการแห่ผ้าพระกฐิน และก็ผ้าไตรที่ ผ้าไตรของผ้าผ้าป่านะ ให้กับวัดสามจังหวัดชายแดน โดยเราจะจัดขบวน เดิมครั้งแรกนะ เราคิดไว้ทำปรือเมื่อจัดแล้วให้เห็นความเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้
ค่ะ
ก็วางแผน ก็เตรียม เราเตรียมเรือพระ เตรียมนู่นเตรียมนี่เพื่อที่จะขึ้นผ้าพระกฐิน แล้วก็เตรียมขบวนอย่างสวยงาม ประสานงานหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแจ้งวิทยา
ค่ะ
โรงเรียนมหาวชิราวุธ ชุมชนท้องถิ่น กลุ่มลายแดนต่างๆ แต่ว่าเราจะเอามาทำ พอ สมเด็จพระพันปีสวรรคตใจหายตุ้มตั้มตุ้มตั้มไอ้นึกเสียใจโดยความเดี๋ยวเราเป็นคนรักสถาบันเพราะว่าผูกพันกับสถาบันมาตลอด
อืม อืม ค่ะ
เขามีความรู้ว่าเราจะได้จัดไหมนะ
อืม อืม
พออยากจะได้จัดไหมนะก็
ค่ะ
ค่อยเผื่อ รอการประชุม จากห้องคณะรัฐมนตรีเสร็จ
ค่ะ
ก็เลยพยายามโทรถาม ทางวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาจากกรมศาสนา ก็บอกว่าจัดได้
ค่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่าคุณยินดีเราเตรียมห้องขบวนแน่เราจะมีวงโย เราจะมี
ค่ะ
เขา ขบวนเถิดประเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเราก็เอาความเป็นอัตลักษณ์ของปากใต้ ผมไปเอาเรือพลาแบบอนุรักษ์นิยมของวัดอุทัย วัดอุทัยที่อยู่ในตัวเมืองสงขลานะ
ค่ะ
ว่าเป็น กาว่าจะวันนั้นจะแทงหยวกไหมแหละทำเกลือเห็นถึงความ
อืม อืม
วิจิตรพิสดารของ เรือพลาแบบเชิงอนุรักษ์เดี๋ยวมีการแทงหยวกแงน
ค่ะ อืมค่ะ
พอทำแล้วก็คือ5ขบวนนางรำจากโรงเรียนมหาจากโรงเรียนแจงคือของราชภัฏได้วางแผน
อืม
แล้วก็เอากลุ่มของพุทธศาสนิกชนมา ออกแบบเสื้อผ้า เซ็ต ปรากฏว่า พอทำแล้วในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของตรงนี้
ค่ะ
คุณยินดีเราไหมวันนี้เราคุยกันไหมเราก็ปรับรูปแบบ
ค่ะ อืม
สีสัน
ค่ะ
คือพอเขาบอกว่าจัดได้เหมือนเดิมในจัดได้เหมือนเดิมของเราวันเรายังกังวลนะ
อืม ค่ะ
เรายังกังวลเพราะว่าที่อื่นเราไม่กล้าใช้อยู่ตอนนี้เพราะเรามีความรู้ว่า
อืม
คือพระพันปีมีคุณาคือเขาเรียกว่ามีพระมหากรุณาธิคุณกับมหาลัยราชภัฏมากโดยเฉพาะตัวผมเลยอยู่ในใต้ของรำโนราเนี่ยท่านตรงอุปถัมภ์มาเรามาตลอด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องทำให้ดีที่สุดกันเลยวันนี้ปรับไหมชอบปรับโทนสี
อืม ค่ะ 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 อืม
เราจัดเหมือนเดิมแต่จัดไอ้ต้มประเกียรติและก็เป็นการวายอะไร นี่คือเรื่องของการจัดกระบวนแล้วก็อยากอย่างให้เห็นมีความเป็นผักใต้แต่ผักใต้แต่รวมถวายอะไรเพื่อเป็นการถือประเกียรติพระองค์ฐานด้วย
ค่ะ เหมือนเทว่าความเขาเรียกว่าถ้าอึกกระทึกคลึกโครมหรือว่าเป็นความบางที่ขบวนแห่อาจารย์นะเสื้อผ้าสีสันอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนจะต้องดับปรับกันไหมอยู่บางเหมือนกันใช่ไหมคะตรงนั้นนะอืมค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของขบวนนี่อาจารย์คะก็ยังมีการตั้งมาตั้งแต่กำหนดเดิมที่ว่างกันเอาไว้แล้วก็เส้นทางที่จะเดินผ่านก่อนที่จะเข้าไปสู่จุดที่จะดำเนินในพิธีนี้เป็นเส้นทางไหนพันผือคะอาจารย์
เราต้องปรับ เราใช้เส้นทางจากที่ป้อมตำรวจสามแยกสำโรง
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีป้อมตำรวจซึ่งว่าอยู่ไอ้ฝั่งซ้ายเราเริ่มอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเราจะไปหาดใหญ่นะเพื่อว่าขบวนออกจากสามแยกสำโรงแล้วก็เดินไป
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ไกลมาก
ค่ะ
เข้าไปในราชภัฏแล้วก็ไปอยู่ สิ้นสุดที่ หน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
80 พรรษาในมหาลัยราชภัฏแล้วเราก็อัญเชิญผ้าขึ้นไป ประดิษฐานบนเวทีที่กำหนดไว้
ค่ะ
นั่นคือเราเริ่มจากสำโรง
อือฮึ
ไปเข้าในมหาลัยราชภัฏโดยใช้ขบวนแห่ใช้รูปแบบความเป็นภาคใต้เหมือนเดิมแต่เพียงว่าเปลี่ยนสีสันเราจะออกจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ขบวนเราเตรียมพร้อมแต่เช้าแต่เราจะเริ่มออกขบวนเวลา8 นาฬิกาตรง8 นาฬิกาตรงเพื่อที่จะไปให้ถึงหอประชุมประมาณ9
ค่ะ
โมง
อืม
จริงๆแล้วไม่ถึงหรอกเราใช้เดินตรงนั้นไม่เกินประมาณ40 นาทีสูงสุดแต่ว่าเราใช้เพื่อ มันจะเป็นปณีอีบอกท่านผู้ฟังจากบ้านสักนิดเลยว่า
ค่ะ
เรือปลาเวลาเรือปลาบ้านเรา
ค่ะ
เวลาถ้าเราใส่หยอดนมไป
อืม
อ๋อมันติดอะไร
ติดสายไฟใช่ไหมคะอาจารย์อืมค่ะค่ะ
ติดไฟ พอติดไฟเราต้องทอดหยอดนมทอดหยอดนมเราพอถึงหน้าสำนักศิลปวัฒนธรรมเราใช้รถกระเช้าของเทศบาลเข้ารูปช้างกันนะ
อืม
ไปใส่หยอดนมเปลือ เคลื่อนไปให้อยู่ที่หน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสมา คุณยินดีหอประชุมของราชภัฏเราทอดแบบมาจาก
ค่ะ
เรือนของไอ้วัดไถ่ย้อน ซึ่งมันได้เรือปลาไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นธงไทยภาคใต้และมีเรือปลานี่คิดไปเองไหมมีความรู้มองว่ามันจะสวยมาก
อืม อา ค่ะ
นี่คือ ลำดับขั้นตอนของการจาก สามแยกสำโรงมาในมหาลัยราชภัฏ
อืมค่ะค่ะที่นี่ จริงๆงั้นตอโผล่กันยินดีก็นัดกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยอะค่ะอาจารย์แต่ว่าในส่วนที่เราแลเหมือนกับว่าวัฒนธรรมจังหวัดก็จะมีบทบาทแต่ว่าในสิ่งที่อีสอบถามก็อาจจะเป็นรายละเอียดที่ลึกลงไปว่านั้นแต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เพื่อว่าใครว่าเส้นทางที่ขบวนจะผ่านเนี่ยมันหนุนอะไรเนี่ยอาจารย์คะมีการปิดสักข้างหนึ่งไหมหรือว่าพี่น้องก็อาจจะ ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษเพราะเรามีขบวนที่ยั่งคนยั่งของมากๆในจังหวะหัวเช้าวันนั้นนะคะอาจารย์หรือว่าจะดับกันพันผือคะตรงนั้น
จริงๆแล้วเราจะมีรถของจราจรของปิดตัวปิดท้าย
อ่า
แต่ด้านข้าง
ค่ะ
ทางเทศบาลเข้าหลุบช้างเข้าชายเทศกิจกันว่าคือรถยังวิ่งไปมาได้
อืม อ๋อค่ะค่ะ
รถยังวิ่งไปมาได้เพื่อไม่ให้การจราจรติดขัดเพราะว่าเราเมื่อในเล่นเทเล่น
ค่ะ
ปกติมันมีสี่เลนแต่เราใช้แค่เลนเดียวดังนั้นก็จะการให้รถสามารถยังไปได้แต่ว่าพอถึงจุดตรงนั้นรถอาจจะต้องชะลอนิดไม่วิ่งเร็วอะไรปะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ อาค่ะค่ะ
เวลาเราทำแล้วต้องให้มีความรู้สึกว่าไม่เกิดความเดือดร้อนให้กับผู้สัญจรไปมา
อือฮึ ค่ะขบวนของคนที่ใช้ทางเม็ดในการเดินกันตรงนั้นสักเท่าใดได้คะอาจารย์
รวมแล้วไม่ต่ำว่า500คน
อืมค่ะ
รวมตั้งแต่ ขบวนวงดุริยางค์จนว่าพุทธบริษัทที่เข้ามารวม ชุมชนในเรื่องว่ากลุ่มลายเด่นต่างๆที่เข้ามานะ
อืมค่ะ
ประมาณไม่ต่ำว่า500คน
ค่ะอาจารย์คะแล้วก็ในส่วนของพี่น้องโดยทั่วไปเนี่ยคือเราจะได้ยินอยู่ว่าหลังที่บางกิจกรรมเนี่ยพี่น้องภายนอกเขาอาจจะโดหรือไม่รู้หรืออาจจะได้ไปรวมได้หรือว่าไม่ได้เพิ่มเติมอะไรพะนี่ไม่รู้ว่ามันนี่มันพลือมั่งนะกฐินที่จัดขึ้นเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าแลเห็นว่าไปพัฒนาวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ใจนึงนี่ก็อยู่ในความรู้สึกว่าอยากอีไปรวมบุญในครั้งนี้อยู่แล้วนะคะอาจารย์นะเพิ่มเติมตรงนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับ จริงๆแล้ว เราได้คุยกันนะในทีมของทำงานคุณยินดีเราคุยกันว่า
ค่ะ
เรากันถ้าเป็นไปได้อยากให้ประชาชน
อืม
โดยตัวไปแต่อยากจะเข้ามารวม
ค่ะ
อยากจะเข้ามารวมไอ้ จริงๆแล้วเรายังอยาก5คนเดมาพอวัดเดมาทั้งหมด
อืม
312วัด
ค่ะ
312วัดอยากให้ประชาชนแต่อยากจะมานะ
ค่ะ
ได้มาเป็นตัวแทนถวายผ้ามีความรู้สึกว่าครั้งนึงเราได้มีมารวมบุญ
อืม
ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะไปช่วยเหลือวัด แถว3จังหวัดชายแดน
ค่ะ
เลยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกรมศาสนาก็บอกว่าถ้าพี่น้อง ประชาชนที่สนใจกันนะ
ค่ะ
ที่จะมาก็มาที่ห้องประชุมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาหรือจะไปรวมเดินกระบวนกับเราก็ได้
อืม อืมค่ะค่ะ
พอที่เจ็ดจะไปพบกันสามแยกสำโรงหัวเช้าเราก็เตรียมเลี้ยงอาหารเช้าที่ป้อมตำรวจเพื่อ
ค่ะ อืม
ได้มีแรงเดิน
ค่ะ
พอเสร็จแล้ว ทุกคนมากแล้วถ้าฐานใดอยากจะรวมคือผ้าเราเตรียมไว้ให้ผ้าใสนะ
อืมค่ะค่ะ
ท่านที่อยากจะถวาย ให้มาเป็นตัวแทนถวายเรายินดีมากเลยทางวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาท่านพระศรีเพ็ญท่านบอกว่าอยากให้ประชาชนนั้นมารวม
ค่ะ อืม
ซึ่งเล็กหลาแลโอ้คนบ้านเราวันคุณยินดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาแล้วมันต้องยังข้องกินและคนมาเนื้อมาวัดเสียงบอดแป๊บ
อืม
พี่น้องไม่ต้องกลัวงานนี้งานทิ้น
ค่ะ
พองานทิ้นฐานวัดแขมเนาะวัดแขมอุทิศบอกว่า
อืม
อาจารย์มู เราต้องตั้งโรงทาน
อืม
ให้คนมาแล้วคนบ้านเราก็ต้องได้กินนานต่อทิ้นตามธรรมเนียมประเพณีของบ้านเราเราก็อย่าตุ่มมันเป็นอัตลักษณ์บ้านเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีข้าวยำเรามีนมจีน
อืม
มีข้องหวานตายทุนสำนักศิลปวัฒนธรรมเป็นโรงทาน
ค่ะ
เพื่อให้พี่น้องเตมาแล้วได้มารวมบุญแล้วก็ได้อิ่มทอง มันเป็นประเพณีของบ้านเราเราก็ตุ่มไม่ได้เราก็ต้องทำ
อืมอืมค่ะ
นี่คือจุดหนึ่ง จึงอยากเชิญชวน ให้ พ่อแม่พี่น้องที่สนใจอยากจะมาร่วมบุญกับการถอดถวายผ้ากฐินและผ้าป่าพัฒนาวัดใน3จังหวัดชายแดนมาเลยโดยความยินดี
ค่ะ
เรียกว่านะผมเข้าไปวัดแขมมาตอนเย็นเราจะจัดสวด
อืม
บำเพ็ญกุศลให้กับพระพันปีนะ
ค่ะ ค่ะ
คนก็ถามนะคุณยินดีว่า
อืม
เราเรียอะไรได้ไหม บอกว่าเรียอะไรได้เดี๋ยวจะประสานนายเรียอะไรได้ไปหมอไปกับใครไรปัญหานี่คือความน่ารักของคนพุทธของเรานะแต่ว่าอยากจะไปช่วยเหลือวัดเตซ้ำจังหวัดชายแดน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะที่ได้เล้งกันเรื่องนี้เพิ่มเติมมันเพราะว่ามันบางทีอันคนทั่วไปเขาใดเทว่าพออีจัดทอดทิ้นทอดผ้าป่าก็ต้องไปในวัดใช่ไหมคะอาจารย์แต่อันเนี้ยคือมันมาดับกันที่มหาวิทยาลัยแล้วมาดับกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติก่อนที่พระคุณเจ้าในแต่ละวัดซึ่งมารวมรับผ้ากฐินกันไปแล้วก็ได้ลบไปในวัดใครวัดคนนั้นกันแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ต้องไปในวัด คือพอได้ เสร็จแล้วเสร็จที่เราจะเสร็จประมาณ11 โมงแล้วก็ให้พระได้ชั้นเพล
ค่ะ อือหือ
พอชั้นเพลญาติโยมก็คือไปลงท่านที่สำนักศิลปวัฒนธรรมเตรียมไว้
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะได้รีบกลับไป ที่วัดเพื่อไปกรานผ้ากฐินในท่านในวันนั้น
อื
ส่วนพระปานคงไม่รีบมากแล้วนะแต่วัดที่รับกฐินนั้นต้องรีบ
ม ค่ะ
ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องถ้าเข้ามา ของเราจะสักประมาณ เที่ยงหรือว่าประมาณ11 โมงแล้วก็เราสามารถที่จะไปต่อวัดอื่นได้แต่อยู่ไกลๆ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆ เลยค่ะ ที่ว่าสละเวลา ยินดีเห็น คือชื่นชมตลอดเลย อาจารย์เกษียณอายุราชการแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน น่าจะมันอยู่ในหัวใจแล้วอยู่ในสายเลือดว่าทุ่มไม่ได้อาจารย์นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำโดยตรงอยู่ตรงนั้นแล้ว หมายถึงหลังเกษียณนะคะ อาจารย์ก็ยังมาร่วมด้วยเป็นแกนหลักในการดำเนินในกิจกรรมตรงนี้ ให้ได้เห็นภาพของงานที่ชัดเจนขึ้น ทุกคนก็ชื่นชมอาจารย์โอภาสมากๆ เลย ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณเช่นเดียวกันที่ให้มาได้ร่วมทำบุญกัน
ค่ะ <laughs> ถึงอันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ พี่น้องค่ะ นอกเหนือจากรายละเอียดเหมือนที่อาจารย์โอภาสได้บอกกันไปแล้วนะคะ ในวันนูเหมือนที่อาจารย์บอกว่าก็อยากจะชวนไปร่วมบุญกันให้จนถึงที่ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา แต่ถ้าว่าท่านไม่ได้ไปนะคะ ในฝ่ายของการประชาสัมพันธ์ นี่ยินดีไปรู้มาว่าทาง NBT ช่อง 11 นะคะ เขาก็จะมีไลฟ์สดด้วย พารถ OB ไป เหมือนกับรถถ่ายทอดนั่นนะ ไปตั้งกันอยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็จะยังกล้องหลายๆ ตัวนะคะ ตรงนั้นตรงนี้ เห็นภาพฐานั้นฐานี้ พี่น้องสามารถที่จะเข้าไปได้ที่เพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 นะคะ เป็นชื่อเดิมอยู่เลยนะคะ ในวันดังกล่าวนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าสามารถอีไปกันได้ เนี่ย หลังที่อันยินดีก็เข้าใจนะคะ ผมมีงาน คือเขาไม่บอกให้รู้ว่าจะไปได้ไหม ก็เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ สงสัยเขาจะเป็นงานภายในของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เท่านั้นมึง พี่น้องประชาชนก็เลยไม่หันที่อีเข้าไปนะคะ กิจกรรมครั้งนี้ก็เลยนำมาสู่การแหลงถึงกันนะ ในรายการทาง สวท. สงขลาที่ได้ไปร่วมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์กับกรมการส่งเสริมศาสนาด้วยนะคะ กับกรมประชาสัมพันธ์นะคะ มีเวลาในการตระเตรียมเรื่องนี้กัน หรือว่าอาจจะแหลงกันไม่ได้บ่อยครั้งนัก หรืออาจจะสัมภาษณ์ไม่มาก แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้แหลงเป็นครั้งๆ ไปมั่งแล้ว เพื่อที่อีเชิญชวนให้พี่น้องได้รู้จักกับโครงการถวายผ้ากฐินและก็ผ้าป่าพัฒนาวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์โอภาส อิสโม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่นชมอาจารย์ตลอดเลย นี่ยินดีว่าอีชวนอาจารย์มารวมกันขับเคลื่อนในเรื่องของภาษาใต้ภาษาถิ่นด้วย เพราะว่าเราจะมีช่วงเวลาภาษาถิ่นกับบินลา ออกอากาศทุกวันเลยค่ะ หยิบเอาภาษาใต้ภาษาถิ่นมาแหลง มาบอก มาแปลความ มายกประโยคตัวอย่างว่าคำเหล่านี้มันแปลว่าพันพรือ แล้วก็ใช้ในโอกาสหรือว่าบริเวณที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ประมาณว่าใช้ประโยคแบบไหนแล้วนี่นะคะ เนี่ยค่ะ อาจารย์โอภาสก็คงจะให้ความอนุเคราะห์กับสถานีค่ะ เพราะว่าวัตถุประสงค์เดียวกันเลย ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มันสูญหายไป ถ้าว่าไอ้ไรที่อีช่วยกันได้ก็อย่าเที่ยวเฉย อย่าเที่ยวแหน่ง พี่น้องคะ ให้ยังฤทธิ์อยู่เสมอเลย เกษียณแล้วก็อย่าเที่ยวหยุดในการที่อีทำความเป็นประโยชน์ให้กับสังคม เกิดกันกับประเทศชาติต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่เอามาฝากพี่น้องกันในช่วงนี้ค่ะ ตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ